สวัสดีค่ะ อยู่กับลูกค้า Hyundai เอช วัน นะคะ เข้ามาติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นเรียบร้อยกันไปอีกหนึ่งคันนะคะ โดยรุ่นนี้นะคะ เดิมมีกล้องรอบคันจากศูนย์นะคะ ทางร้านก็ติดตั้งพร้อมชุดปลั๊ก แคนบัส ตรงรุ่นนะคะทำให้กล้องรอบคันเนี่ยสามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ control พวงมาลัยหรือแม้กระทั่งจอเพดานเดิมก็สามารถใช้งานได้นะคะ ลูกค้าเลือกใช้เป็นตัวแรมหก รอมหกสิบสี่ ซี พี ยู แปด Core สองจุดศูนย์ จากแบรนด์ Transcend นะคะ ตัวประมวลผลเยอะนะคะ ก็จะอ่าให้การใช้งานที่ลื่นไหลนะคะ แล้วก็ของ Transcend จะเป็น ซี พี ยู สอง ตัวด้วยนะคะ คิว แอล อี ดี แท้ภาพสวยงามคมชัดนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆ ก็ลงไปให้หลากหลายเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube อ่าแอปในการดูทีวีสดนะคะ Netflix Disney ต่างๆ นะคะ อยากได้แอปไหนเพิ่มเติมก็ดาวน์โหลดเองได้เลยผ่าน Play Store นะคะ ภาพสวยงามคมชัดนะคะ ระบบเสียงดีนะ ดี เอส พี แท้นะคะ มีตัวปรับตั้งค่ามาให้ อย่างตัวกล้องรอบคันนะคะ ก็สามารถกดขึ้นมาดูได้ ตลอดเวลาเลยนะคะ เขาจะมีไอคอนมาให้นะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่าง มุมมองต่างๆ ก็ทัชสกรีนบนหน้าจอได้เหมือนเดิมนะคะ
ไม่ต้องจ้างก็ดู
เสียงจะ drop ลงไปนะคะ ภาพไม่ตัด
แต่ว่าเรื่องราวของ
ใส่เกียร์ถอยนะคะ ก็จะอ่าเป็น
เทพกรีกเลยไหมคะ
กล้องหลังให้ออโต้เช่นเดิมนะคะ
เฉย
กลับเกียร์ปุ๊บก็กลับมาปั๊บนะคะ
ปังยิ่งกว่านะ นอกเหนือจาก teaser ที่หลายคนเห็น
การใช้งานแบ่งสองหน้าจอนะคะ ได้ทุกสเปคทุกราคากันอยู่แล้วนะจ๊ะเหมือนเดิม ดูหนังฟังเพลงไปพร้อมกับการดูแผนที่นำทางได้เลยนะคะ เปลี่ยนเพลงผ่าน control พวงมาลัยในขณะแบ่งสองจอได้เหมือนเดิม
กว่าหนึ่งร้อย ผมสร้างลูกบอล นี่คือนักล่าค่าหัวมืออาชีพ ซึ่งถ้าเขาล่าผมได้สำเร็จเขาจะได้เงินหนึ่งแสนดอลลาร์จนกว่าจะเที่ยงคืนเขาต้องขโมยกระเป๋านี้จากผม
เปลี่ยนสถานที่ในขณะแบ่งสองจอก็ทำใช้ได้แล้วก็ตอบสนองดีเหมือนเดิมนะคะ
ซึ่งผมให้เขาแค่มีด
ในส่วนของตัวจอเนี่ยถ้าเป็น Transcend ก็รู้กันดีอยู่แล้วนะคะ
ไปแล้วนะ
ว่าใช้งานได้ลื่นไหลมากๆเลยนะคะ
ไปนะพวกเนิร์ด เราพร้อมนะโอเครีบไปเร็วเข้าแค่มีดเนี่ย นี่จะเป็นการไล่ล่าที่บ้าบอที่สุด ผมมีเฮลิคอปเตอร์จอดอยู่มีรถเป็นโหลผมมีทุกอย่างพร้อม
จับแอปเดียวจิ้มเส้นกลางนะคะปัดแอปที่เราไม่ต้องการทิ้งไปนะจ๊ะ อินเทอร์เน็ตก็รองรับทั้งจาก hotspot Wi-Fi แล้วก็ซิมการ์ดเลยนะคะ เอ็ม พี สาม เอ็ม พี โฟร์ วิทยุใช้งานได้หมดเลยนะจ๊ะ โอเค การใช้งานเหมือนทุกคลิปกันอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Hyundai เอช วัน รุ่นมีกล้องรอบคันเดิม ติดตั้งแล้วกล้องรอบคันยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ชุดปลั๊กต่างๆตรงรุ่นไม่มีการตัดต่อดัดแปลงนะคะ จอเพดานใช้งานได้เช่นเดิมนะคะ โอเค ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ อยากติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นรถรุ่นไหนปีไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ